เยื่อหายไปไหนอะ ฮะมากินข้าวเลย ฮะ อืมตีปากไอ้โมอีกแล้วเนี่ย แอบกินอีกแล้วขึ้นมาหนอไหนเกี้ยงหนอนั้น ไอ้เยี่ยหาย นี่ ลงไปได้ไงเยี่ย ฮะ ลงไปได้ไงที่ก็แคบๆเนี่ย ฮะ แล้วจะขึ้นยังไง ขึ้นยังไงเอาขึ้นยังไง ขึ้นยังไง ลงไปได้ไงอะลูกมามาโอ้ยตายละ ตายละ โอ้ย เดี๋ยว ลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยหืม ลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เนี่ย ไอ้ยะ โอ้ย ลำบากต้องอุ้มอีก ลงไปติดตั้งแต่ตอนไหนอะเยี่ย ฮะ ลงไปติดตั้งแต่ตอนไหน